เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและคุณผู้ดูทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival Evolved วันนี้เราอยู่กันใน ห้า อันดับไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตที่ damage ต่อวินาทีนั้นดีมากๆเลยนะครับผม หรือว่าเป็นตัวที่มี damage ที่ดีนั่นเองนะ โดยภายในคลิปนี้เนี่ยผมจะอิงตามการโจมตีหลักนะหรือว่าการคลิกซ้ายนั่นเอง จะมีตัวอะไรกันบ้างเราไปรับชมกันเลยดีกว่า แล้วก็ไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตภายในคลิปนี้ที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งหมดเลยนะครับ จะได้ง่ายต่อการทดลองนะ ภายในคลิปนี้ก็จะมีแต่ตัวที่สามารถจับได้นะครับผม แต่ภายในคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำเป็นแบบตัวที่ไม่สามารถจับได้นะ แล้วก็มี damage ที่เยอะที่สุดในเกม ARK เลยนั่นเอง ก็ฝากติดตามกันคลิปหน้าด้วยเด้อ อันดับที่ห้า magmasaur magmasaur หรืออีกชื่อหนึ่ง cherufe cherufe เนี่ยเหมือนเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะเหมือนจะเป็นสัตว์ในตำนานนะครับผมที่กินคนนะที่พบในศาสนามาปูเช่ของชาวพื้นเมืองมาปูเช่ทางตอนใต้ของชิลีนะครับผมโดยภายในเกม ARK เนี่ยเราสามารถพบเจอมันได้ในแผนที่ Genesis Part หนึ่ง Lost Island และ Free Order โดย damage พื้นฐานจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมแต่เมื่อผมไปลองกับพวก dummy แล้วเนี่ยมันบอกกับผมว่าที่เลเวลหนึ่งเนี่ยเจ้า magmasaur เนี่ยสามารถสร้าง damage ต่อวินาทีได้ที่หนึ่งร้อยหก นะครับผมเป็น หนึ่งร้อยหก ต่อวินาทีนะด้านการโจมตีก็จะไม่เร็วเท่าไหร่นะประมาณกลางไปถึงช้าเลยบอกเลยว่าถ้าไม่นับแค่การโจมตีคลิกซ้ายหรือว่าการโจมตีหลักเนี่ยเจ้านี่อาจจะอยู่อันดับที่ดีกว่านี้นะสำหรับวิธีจับมีวิธีเดียวนะก็คือหาไข่ของเจ้า magmasaur นะภายในรังของมันนั่นเองแล้วก็นำมาฟักที่บ้านนะถึงจะได้มันมาใช้นั่นเองอานก็สามารถ craft ไปที่เลเวลเก้าสิบห้านะนอกจากจะมี damage ที่ดีแล้วมันก็ยังเป็นเหมืองเคลื่อนที่ให้เราด้วยนั่นเองนะเหมือนเราขี่เตาหลอมตลอดเวลานะเจ้าตัวนี้เป็นได้ให้เราทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นย่างเนื้อเผาเหล็กครบครัน อันดับที่สี่ rock elmental เจ้า rock elmental หรือว่าอีกชื่อหนึ่งว่า rock golem สำหรับเจ้า golem ก็สามารถพบได้ในแผนที่ Skull Earth Ragnarok Extinction Crystal Isle Genesis Part สอง และ Lost Island โดยเจ้า golem เนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทนะ มีแบบยางแบบช็อค แล้วก็แบบ X นะครับผมโดยที่จับก็เหมือนกันทุกตัวเลยนะ ก็ให้นำพวก Rocket Launcher หรือว่าพวกปืน cannon เนี่ยมายิงที่บริเวณหัวของมันนะ มันก็จะได้ค่าสลบนั่นเอง แล้วเราก็นำอาหารไปป้อนเลย โดยอาหารที่มันกินก็จะเป็นประมาณนี้ อานสามารถ craft ไปที่เลเวลเจ็ดสิบสำหรับ damage ต่อวินาทีที่ผมไปลองกับพวก dummy เนี่ยของเจ้า golem ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ damage per second นะหรือว่าภายในวิหนึ่งเนี่ยมันสามารถสร้าง damage ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นเอง นอกจากการโจมตีหลักแล้วมันก็ยังมีการโจมตีรองนะผมนั่นก็คือการปาหินนะซึ่ง damage เนี่ยแรงกว่าการโจมตีหลักแน่นอน แต่ว่าการใช้ก็จะยากนะ โดย damage พื้นฐานของเจ้า golem ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ข้อเสียของเจ้า golem ก็จะเดินช้าแล้วก็แพ้เจ้า Giganotosaurus นั่นเอง อันดับที่สาม megachelon เจ้า megachelon หรือว่าเจ้าเต่ายักษ์นั่นเองนะเจ้า megachelon megachelon หรือว่า megachelon ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกเลยนะ ก็สามารถพบได้แค่ในแผนที่ Genesis Part หนึ่ง Lost Island และ Pre-Order ส่วนที่จับแล้วก็ทำการล่อเจ้า Microbe Swarm นะที่อยู่ใต้ทะเลลึกๆนะผมมาหาเจ้าเต่ายักษ์ตัวนี้นะ หลังจากที่เราลากมันไปใกล้เจ้าเต่ายักษ์แล้วมันก็จะทำการไปหาเจ้าเต่ายักษ์เองนะแล้วค่า tame ก็จะขึ้นนั่นเองอานสามารถ craft ได้ที่เลเวล สี่สิบห้า สำหรับ damage ต่อวินาทีของเจ้าเต่ายักษ์ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อวินาทีนะ หรือว่า หนึ่ง วินาทีมันสามารถสร้าง damage ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเอง แต่หลักๆข้อเสียของมันเนี่ยเยอะเกินไปที่จะนำมาใช้ในการต่อสู้นะ damage มันก็ดีหรอกแต่ว่ามันก็เชื่องช้านิดนึงนะ เวลาที่อยู่ในน้ำหรืออยู่บนบกเนี่ยมันก็ช้าเหมือนกันเลย นี่จะเป็นข้อเสียหลักๆแล้วนะ ส่วน damage พื้นฐานมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วมันก็มีความสามารถในการพ่นน้ำด้วยนะครับผมโดยการกดคลิกขวานะมันจะทำการพ่นน้ำจนกว่า stamina จะหมดนะ แต่ความสามารถนี้ไม่มี damage ใดๆทั้งสิ้นนะผม เพียงแค่สามารถผลักสิ่งมีชีวิตตัวอื่นออกไปจากตัวเราได้นั่นเองหลักๆแล้วเขาจะนำมาสร้างบ้านบนหลังมันนะ แล้วก็พาท่องไปยังทะเลหรือมหาสมุทรนั่นเอง เหมือนจะเน้นความสวยงามนะ อันดับที่สอง Giganotosaurus Giganotosaurus มีความหมายในอีกชื่อหนึ่งคือจิ้งจกยักษ์ สามารถพบได้ในทุกแผนที่ยกเว้น Aberration และ Skull Earth สำหรับที่จับก็นำลูกดอกหรือว่าธนูยาสลบมายิงให้สลบนะ แล้วก็เตรียม narcotic ไว้เยอะเพราะว่าค่าสลบเนี่ยมันรีเร็วมาก แล้วก็แนะนำให้จับใน trap นะ เพราะว่าเจ้าเนี่ยมันซนวิ่งไปวิ่งมา อานก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล เก้าสิบหก สำหรับ damage พื้นฐานของเจ้า giga เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผม แต่เวลาที่เราจับมันมาแล้วเนี่ย damage ของมันเนี่ยจะลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งก็หมายความว่าของป่าเนี่ยโหดกว่าของที่เราจับอย่างแน่นอน
นะครับ
เพราะว่าถ้าเราจับมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถใช้สถานะแนทได้นั่นเอง หรือว่าสถานะเลือดไหลนะ แต่ว่าถ้าเราเอา giga ของเราเนี่ยไปเจอของป่า เรามีโอกาสแพ้สูงมากนะครับ เพราะว่า giga ของป่ามันมีทั้งสถานะแนทแล้วก็โจมตีแรงมากๆนั่นเอง จากที่ผมนำมาทดลองกับเจ้าดัมมี่เนี่ย damage ต่อวินาทีของเจ้า giga เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับผม นี่ขนาดโดน nerf damage มาแล้วนะจากของป่าก็ยังแรงอยู่ดีแล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะผมจุดเด่นของเจ้า giga อีกอย่างหนึ่งก็คือมันกัดเร็วมากๆนั่นเองนะ กัดเร็วไม่พอยังกัดแล้วก็ทำให้กระเด็นอีก เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีดีในด้าน combat ที่ดีเลยนะ แต่เสียดายมันไม่มีสถานะแนทอะไรแล้วอ่ะทำไมต้อง nerf อ่ะ ตั้งสามเท่าอ่ะ damage อ่ะ ที่เลเวลหนึ่งนะที่ผมจับมานะผมดูผมดู stat ของเจ้า giga ตอนแรกเนี่ยก็คือประมาณร้อยหนึ่งนะ แต่หลังจากที่ tame มาก็มี damage เหลืออยู่ที่แค่ ยี่สิบ เอง ก็กลายเป็นตัวที่โจมตีเบามากๆเลยนะ หรือดูภาพตัวอย่างที่ผมนำมาก็ได้ ในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็น giga เลเวลหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ตัวหนึ่งเป็นของผมที่มีอานแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นของป่านะ ต่างกันลิบลับเลย จุดอ่อนหลักๆที่ผมสังเกตเห็นก็จะนี่แหละ stamina เนี่ยโคตรน้อยเลย แล้วก็ว่ายน้ำช้ามาก อันดับที่หนึ่ง titanosaur เค็มแต่ดีอะไรอะสำหรับเจ้า titan ก็สามารถพบได้ในแผนที่ The Island The Center Skull Earth Ragnarok Crystal Isle Lost Island และ Fjordur สำหรับที่จับก็นำเจ้า Quetzal ติดปืน cannon ไปยิงหัวมันก็ได้นะครับสำหรับ damage พื้นฐานของเจ้า titan ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผมซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ damage แรงใช้ได้นะครับผมไม่ใช่ใช้ได้แหละแรงมากๆเลยแหละหลังจากที่ผม test เจ้า titan กับตัว dummy นะ damage ต่อวินาทีก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับใช่แล้วครับผม หนึ่งพันสองร้อย เลยนะซึ่งเยอะมากๆเลยในตัวที่สามารถจับได้นั่นเองแต่ว่ายังมีตัวอื่นที่ damage แรงกว่ามันนะครับผมแต่ก็ไม่สามารถจับได้หรือเป็นบอสนั่นเองหรือว่ามีคุณสมบัติเล็กๆน้อยๆนะถึงสามารถใช้ได้แต่สำหรับตัวที่สามารถจับได้แล้วเนี่ยตัวนี้ก็ number one เลยนะสำหรับด้าน damage ต่อวินาทีส่วนข้อเสียของมันก็จะเดินช้านะครับผมตามสภาพนะตัวใหญ่เดินช้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดไปนั่นเองเพราะว่าหลังจากที่ค่าอาหารมันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะจากเราไปเลยนะก็คือไม่ใช่การจับแบบถาวรเป็นการจับแบบชั่วคราวแต่ว่าค่าอาหารของมันเนี่ยก็เยอะใช้ได้มันก็อยู่นานพอสมควรเลยนะเพียได้เป็นเหมือนบอสที่ไม่ต้องอัญเชิญเลยนะตัวนี้ก็จะอันตรายนิดนึง ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะผมที่ผมไม่ได้พูดถึงนะเป็นตัวใต้น้ำนะผมก็คือเจ้าโมซาซอรัสนั่นเองโดย damage ที่ผมไป test กับเจ้า dummy เนี่ยมันมีสองค่าเลยนะก็คือแรกๆเนี่ยโจมตีไปมันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองต่อวินาทีนะผมแต่พอโจมตีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยู่ๆก็มีค่าสองร้อยสี่สิบสี่ damage ต่อวินาทีนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเอาค่าไหนมาดีนะถ้าเอาค่าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดี พี เอส เนี่ยเจ้าตัวนี้ก็อาจจะอยู่ที่อันดับห้าของคลิปนี้นะแต่ถ้าเอาสองร้อยสี่สิบสี่เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่อันดับสองเลยก็ได้ผมก็เลยงงๆว่าไม่รู้เอาค่าไหนดีนะ ไม่ชัวร์สำหรับตัวนี้ก็เลยไม่ได้เอามานะแต่ก็น่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่ damage น่าจะพอๆกันนะหรือว่าคือเจ้าหมึกยักษ์นั่นเองที่จริงเนี่ยตอนแรกผมว่าจะทำเป็นสองคลิปนะแบบ damage แรงบนบวกกับ damage แรงในน้ำนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีก็เลยเอามารวมๆกันเลยแล้วกันหรือว่าจะทำมาอีกคลิปหนึ่งดีวะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับจัดอันดับในวันนี้นะถ้าคุณผู้ชมมีตัว damage อะไรที่แรงกว่าใน list นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะมาพูดคุยมามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับใครที่กด sub แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บายจ้า
恋してにチリバンバナンタカニチリバンバンブルンブルンブルン花びらも舞う。